ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเช้านี้ก็ไปสวนไปนาเหมือนเดิมครับวันนี้เดี๋ยวต้องแวะหาป้าลำดวน ซื้อกับข้าวก่อนครับผม ผมอยู่ในรถนี่แหละ ป้าสวัสดี มีมะเขือมาฝากป้า มะเขือปลอดสารพิษจากที่สวน เมื่อวานไปเก็บมะเขือ
โอ้มะเขือม่วง
ครับกรอบมากเลยป้า
ฮะ
แล้วไม่กรอบดีแล้ว
มะเขือตำน้ำพริกเนี่ย
ครับนั่นแหละกรอบดีมากเลยแล้วก็ไม่มีสารพิษด้วยนะผมไม่ฉีดยา ก็เลยมาแบ่ง
ถุงเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้ ป้าจะซื้อยังไงก็แล้วแต่
เออจะเหมาถุง
อันนี้บอกเลยว่าปลอดสารพิษกินได้สดๆเลยอร่อยมาก
แดงได้เปล่าหมวกมะเขือเนี่ย
ไม่รู้นะ
เออ
กรอบดีป้า
มะเขือกรอบอยู่แล้วเนี่ยมะเขือมากินกับน้ำพริก
กรอบมากเลย ใช่ใช่ใช่
ขายไม่ได้แล้วกลับคืน
ไม่เป็นไรวางไว้นี่แหละขายไม่ได้ก็แจกฟรีไป
ของตั้งเยอะตั้งแยะไม่มีร้อย
ก็ไม่เป็นไรหรอกนะยิ่งอยู่หลายวันยิ่งหวานตัวเนี้ย
เหรอ
แคนตาลูปน่ะยิ่งหลายวันยิ่งหวานนี่ยิ่ง
ขาย30ไม่ได้เหรอ
ได้
ฮะ
ก็ป้าจะไปซีเรียสอะไรล่ะ
เหรอ
ใช่ นั่นแหละราคาให้ลูกค้าต่อก็ขายไปเลยป้าเพราะว่าเราไม่ได้เน้นกำไรอยู่แล้วแบ่งปันกันไปกินได้เลย ได้ต้นทุนนิดๆหน่อยๆโอ้ยผมมาช้านะวันเนี้ย กับข้าวจะหมดแล้วเนี่ย
ไม่ช้าหรอก
ครับ ลาบป้าเอาลาบให้2 ถุง
อืม
มีคนฝากซื้อด้วยนะตลาดในเมืองอ่ะ
เออเอา
เขาบอกมีเหรอแม่ค้าขาย10 บาทอ่ะ
มี
ก็ใช่ไงเขาก็เลยฝากซื้อเอาไปฝากแก2 ถุงแล้วกัน
อ่ะ
ครับ และการนี้ของผมเดี๋ยวผมเอาไปฝากลูกน้อง
อ่า ไหนถุงหนึ่ง แล้วข้าวใหม่
ป้าพระกลับหมดแล้วเหรอ
ฮะ
พระกลับหมดแล้วใช่ไหม
อะไรอ่ะ
พระ
กลับมาแล้ว
สงสัยผมต้องไปใส่ตลาดข้างบนนั่นแหละ
เออ เนี่ยข้าวหุงแล้วอุ้ยเหม็นไหม
ป้าตักข้าวมาด้วย นี่2ถุงเดี๋ยวแกงอีกถุงหนึ่ง แกงถุงหนึ่ง
บอกเดี๋ยวมันยิ่งนานกลัวมันเป็นอะไรไปอะสิ
อะไรป้า
ฉันก็รู้ว่ายิ่งนานกลัวมันเป็นอะไรไปว่ะ
อ๋อไม่เป็นอะไรยิ่งนานยิ่งหวาน
เออ
อันนี้อะไรป้าผัดกะเพราใช่ไหม
เออ เอา
เอาผัดกะเพราไปเผื่อแกงด้วย ก็ร้านแกขายเต้าหู้ข้างใน ร้านในเมืองน่ะแกเห็นว่าผมซื้อกับข้าว10 บาทแกบอกว่าซื้อที่ไหนได้
เอาไหมล่ะข้าวอ่ะ
เอาสิ2 ชุด
ถุงเล็กเหรอ
ครับ2 ชุดป้าเดี๋ยวผมใส่บาตร ต้องไปใส่บนเมืองนั่นแหละ
เออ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 ใช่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 
ใช่ เพราะว่าจะทันผ้าอยู่
เอาอยู่ละ ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง สักอย่างหนึ่งนะ เพื่อนรออยู่ หมูหมด
ก็คืออย่างนี้ไอ้ที่ผมบอกไปว่า โลละ
25
โลละ35 บาทนะที่เขาขายทั่วไปเขาก็ขายอย่างนั้น3 โล 100แคนตาลูปนะ ครับผมทีนี้ป้าลดราคาให้ลูกค้าได้เลยไม่ต้องซีเรียสอะไรหรอก ราคา อันนั้นที่ผมบอกนะคือราคาขายกันแต่ราคาส่งป้าก็รู้อยู่แล้วมันขายถูกกว่าอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก ก็ มะเขือ เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
แล้วขอหยิบกิโลก่อน ป้าชั่งดูก่อน
เคยเหมาตลาดมัน
นั่นแหละก็คิดไป
5 โล6 โลมัน20 บาท
อ๋อ
เหลือค้างคืนน่ะเนาะเอามาแกงน่ะเนาะ
อ๋อ
เอออันนี้มันจะขายโลเท่าไหร่มันมะเขือจิ้มน้ำพริกน้ำพริกเราก็ไม่ได้ตำมันเนี่ย
ใช่ครับ
5 โลครึ่ง
5 โลครึ่งนั่นแหละ ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ากับข้าวป้าขายถูกอยู่แล้ว
อืม
ผมก็ไม่ได้คิดแพงหรอกป้าให้เท่าไหร่ก็ว่ามา เอาที่ราคาที่มันเหมาะสมนั่นแหละป้าเรา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกัน
อ่าอ่า
อย่าได้คิดอะไรมาก
ให้40 บาท
ได้เลยครับผม
อ่ะ เนี่ย
ได้ เพราะถ้าป้าซื้อถูกป้าก็ต้องขายถูกอยู่แล้ว
เออ
นั่นแหละก็ต้องคิดอย่างนั้นครับผม
เอออ่ะ
เดี๋ยวผมจัดชุดใส่บาตรก่อน
เอาหยิบไปหยิบไปเอาไหมลาบ
ครับ
เอาลาบอีกไหมเหรอ
ลาบอีก ลาบก็ได้ป้า ไข่เป็ดมันมีน้อยช่วงนี้
ไม่เป็นไรหรอกเราได้ไข่เล็ก
เออ ครับ
เราได้ไข่จิ๋วมา
อ๋อได้ไข่เล็กมา
แผงละ40 บาทไข่จิ๋วมาต้ม
ครับ อืม
เพราะเราขายถูกไหมล่ะ
ใช่
ไข่เล็กไข่เบอร์ อะไรเล็กสุดอ่ะ
ครับ
เอาใส่ไหน
เนี่ยใส่ชุดใส่บาตรอะ
เอาอีกไหมล่ะ
ก็ขออีกถุงนึงก็ได้ป่า
เดี๋ยวเราก็จะไปตลาดมาไงเนี่ย
ครับ
ได้หักกันไปมะเขือได้ไหม
ครับ ก็เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับท่านที่ผ่านไปผ่านมา อยู่ตรงโรงเรียน อาชีวะ ลพบุรี ครับผม
อาชีวะป่าไว้
อาชีวะป่าหวายครับผม ป้าลำดวนกับข้าว10 บาทครับที่นี่ ผมก็แวะมาอุดหนุนป้าอยู่เรื่อยๆครับ ลูกค้าของแกก็แวะเวียนมาอุดหนุนเป็นประจำครับ ก็นี้ก็เหลือไม่เยอะแล้วครับผมถ้าใครมาสายๆหน่อยก็จะหมดก่อน ป้าเอาคิดตังค์
อ้าว
ผักใส่นี่แล้วกันป้า
ฮะ
ผักใส่นี่แล้วกัน ก็อันนี้ลาบเยอะแถมมะเขือไปหน่อยแล้วกันมะเขืออร่อย
เอาไปดิ
นั่นแหละ
ก็เอาไปมะเขือเอา
นั่นแหละ
หยิบเอา เนี่ยเอากว้างๆเนี่ย
ผมหยิบ
เขือกรอบ
ใช่มะเขือกรอบ
ถ้าไปหาไอ้สายบัวไม่มีก็จะตำน้ำพริกนะพวกเนี้ย
ครับ
ตำพริกปลาร้า
มะเขือปลอดสารพิษครับ
<laughs>
เอามาฝากป้า
กินคนเดียวดิ
ครับ
กินคนเดียว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราทำปลาร้า
เหมาะเลย
ปลาร้าสับเหรอ ปลาร้าอะไร น้ำพริกลอย น้ำปลาร้าไอ้ป่นนี่เนี่ยตำป่น
ครับ
เท่าไหร่
ก็อันนี้60อันนี้60แล้วก็70 80 90 100 100ก็หักอันนี้ไป40ก็ผมจ่าย60
เออ
ครับผม ก็ลูกค้าที่มาอุดหนุนป้าก็จะเป็นลูกค้าประจำครับผมยังไงอย่าลืมด้วยฝากไว้ด้วยนะครับแฟนเพจทุกๆท่านครับผม
เออ ป้านี่แกงอะไรอ่ะ
ป้าลำดวน
จ้า
กับข้าว
สุกไหม
ราคาถูกครับผม10 บาทก็อิ่มได้
เหลือ ฟักทองเอาฟักทอง
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณแฟนเพจทุกๆท่านครับสวัสดีครับ
อร่อย
อ่าช่องเกษตรทำเรื่อยเปื่อยครับผม
ของอะไรนะ
เกษตรทำเรื่อยเปื่อยครับ
เกษตร
ทำเรื่อยเปื่อยครับ
เกษตรทำเรื่อยเปื่อย
ครับผม
มาก็มาโปรโมทร้านด้วย
ยังไงก็อย่าลืมเข้าไปดูนะครับผม กดติดตามป้าด้วยป้าลำดวน
ต้มจืดวุ้นเส้นก็มีนะ
เส้นเหรอเส้นฉันก็จะเปื่อย
ก็ไปหมดแล้ว
เต้าหู้ ใช่
เออเอาแล้วเรียกเอาเรียก
แล้วไม่ได้เอานี่มาด้วยนะ